คันนี้สำหรับแฟนๆรถตู้สายชิลนะครับ ที่วัตถุประสงค์มองหารถตู้ไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการขนส่งอีกต่อไปแล้วนะครับ ตอนนี้สายแคมปิ้งมาแรงคันนี้ครับเจอของดีครับ ระยองครับบ้านฉางอยู่ระยองบ้านฉางนะครับ ปล่อยของออกมาแล้ว Toyota Hiace หลังคาเตี้ยนะครับ คันนี้เห็นดูก็รู้สีนี้สีเหลืองใส่ชุดแต่งนี่ เท่ากับว่าทำมาใหม่ทั้งคันแล้วนะครับ แต่งโหลดจัดทรง ทำไมถึงขายราคาไม่บอกนะครับ แต่ดูครับภายนอกภายในผมว่าได้ไปคุ้มนะเป็นตัวนอก สังเกตที่ช่วงท้ายรถเห็นไหมครับ มีซันรูฟด้วยนะครับ คือจะตัวนอกหรือไม่ตัวนอกก็ต้องมีการทำมาแปลงมาเรียกว่า เขาเก็บงานมารอบนึงเขาก็จัดเต็มนะครับตอนนี้แต่งเป็น VIP ถึงแม้สีจะเหลือง ก็เถอะโดดเด่นไปสักนิดนึงนะครับ แต่ข้างในนี่ถือว่าหรูหราอยู่นะ เล่นเบาะสีน้ำตาลแดงนะครับ ลายตะข่ายนะ ลายหมักตาหมากรุก เบาะเป็นเบาะสองตอนเบาะแยกข้างหน้าก็เรียกว่าระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกถึงเจ็ดที่นั่ง <coughs> ดูดีเลยครับ ภายในนี่ดูดีนะ ดูดีมากซะด้วยภายในนี่หมดไปหลายหลายหลายตังค์เลยนะครับ เบาะคู่แถวสองนี่คุณดู โอ้ยเบาะแถวสองนี่ไม่ต่ำกว่าสามหมื่นนะครับ เบาะชุดนี้ โอ้ยเบาะอะไรก็ไม่รู้ โซฟาที่บ้านยังไม่ต้องขนาดนี้เลย พอเป็นเบาะรถแล้วก็จัดกันเต็มเลยนะเออนะครับ คันนี้ นี่ ผมว่าภาพรวมคุ้มตังค์นะเผอิญเขาไม่ได้บอกราคาไงถ้าอยู่บ้านฉางนะครับ ท่านก็ต้องไปตามลิงก์นะแล้วลองติดต่อเขาดูนะถ้าสนใจคันนี้น่าสนใจนะครับ แต่อยู่ที่ว่า ปล่อยราคามาที่เท่าไหร่นะ เออมีเบอร์อยู่ท้ายรถแอบดูกันเอาเองแล้วกันนะเออ <laughs> นะครับคันนี้ สภาพโดยรวมนะ ผมว่านะ กับรถอายุอานามขนาดนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ อยู่ที่ราคาแล้วครับถูกใจแค่ไหน ขอให้โชคดีครับ